คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดเช่นเคยครับผม ฝากทักทายท่านสมาชิกทุกท่านด้วยครับผม แล้วก็ทักทายท่านสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากขอบคุณท่านสมาชิกที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดด้วยนะครับ วันนี้ก็มาทำสูตรหลักสิบวิ่งชนล่างตัวเดียวครับผมนะ มาลุ้นกันครับว่าวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นี้ จะได้มาลุ้นตัวไหนกัน มาติดตามกันเลยครับผมนะ วันนี้ก็จะมาลุ้นย้อนหลังไปสามงวดครับนะ มาดูชุดแรกก่อนครับผม หลักสิบครับ หลักสิบผมว่าได้ที่เลขแปดครับผมนะ เลขแปด ตัวชนนี่ก็เลขแปดเหมือนเดิมครับนะ เลขแปดชนกันนะ สูตรนี้ชนกันนะสองสูตรนี้นะ ก็ผลสรุปออกเลขท้ายสองตัวออกแปดสามนะครับผม ออกแปดสามก็เท่ากับแปดมาเด่นครับนะ หลักสิบแปดมาเด่นแล้วก็ตัวชนนี่ก็มาแปดเหมือนกันครับนะผลสรุปก็ออกแปดสามนะครับนะ ออกแปดสามนะ ก็แปดมาเด่นแปดมาอยู่หลักสิบนะครับผมนะ มาดูงวดถัดมาครับงวดถัดมานี่หลักสิบอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัววิ่งชนนี่จะอยู่ที่เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับผมนะ ชนกันครับเจ็ดสองตัวชนกันนะ ก็ผลสรุปออกเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดห้านะครับออกเจ็ดห้านะ ก็ผลสรุปออกเจ็ดห้านะครับ ก็เจ็ดมาครับเจ็ดมาหลักสิบนะครับผม แล้วก็ตัววิ่งชนก็มาเจ็ดครับอ่ะไม่พลาดครับ ก็เจ็ดก็อยู่หลักสิบนะครับหลักสิบนะครับผมนะต่อมามาดูงวดถัดมาครับงวดล่าสุดครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี้ที่ผ่านมานะครับ หลักสิบอยู่ที่เลขห้านะครับผมนะก็หลักตัววิ่งชนนี่จะอยู่ที่เลขศูนย์นะ อันนี้จะเป๊ะเลยนะแล้วผลสรุปออกเลขท้ายสองตัวออกห้าศูนย์นะครับ ออกห้าศูนย์นะ หลักสิบนี่มาห้านะครับ หลักสิบมาห้าตัววิ่งชนนี่มาศูนย์นะ สวยงามมากนะครับนะก็มาสองตัวเลยครับงวดนี้งวดล่าสุดนี้ครับมาห้าศูนย์เลยนะครับนะเลขท้ายสองตัวมาห้าศูนย์เลยนะ มาลุ้นครับว่าวันที่สิบหก ตุลาคมหกห้านี้ จะได้ตัวไหน เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมกันครับผมนะ ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับผม นะ หากท่านสมาชิกท่านไหนชอบก็ตามได้นะครับผม หากไม่ชอบก็ มองผ่านๆไปนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผมนะ ผมให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ฝากให้ท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับนะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านๆไปนะ ท่านสมาชิกนะ ผมมาให้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เรื่องสูตรก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะ ไม่ต้องไป นี่มากมายนะครับ ดูพอ หอมปากหอมคอเนาะท่านสมาชิกเนาะ เข้าทุกสูตรก็ดีเนาะท่านสมาชิกนะ แต่ก็คงเป็นไม่ได้เนาะท่านสมาชิก ถ้าเข้าทุกสูตรก็ ก็คงไม่ได้นะต้องเข้าเป็นบางสูตรนะ บางสูตรนี่เข้ายาวเลยนะ บางครั้งหยุด ช่วงสิบยี่สิบชุดก็มีใช่ไหม สูตรมีหลายสูตรนะ บางสูตรก็เข้ามาสิบยี่สิบชุดก็หยุดหลุดก็ยังมีเลย ก็ดูเอา ดูจนท่านสมาชิก โดนใจอ่ะนะ หากไม่โดนใจท่านก็ไม่ต้อง เลือกซื้อก็ได้เนาะท่านสมาชิกเนาะ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเรา เราจะเล่นไม่เล่นอันนี้เป็นสิทธิ์ของเราเองเนาะท่านสมาชิกเนาะ หากโดนใจและชอบจริงๆอ่ะค่อยๆ ค่อยไปลงทุนเนาะ เพราะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะท่านสมาชิกนะ ก็ฝากฝากถึงสมาชิกด้วยนะครับนะ อาจจะล่าช้าไปก็ต้องขออภัยนะครับสมาชิกนะ เขียนระบาย เสร็จแล้วครับเพราะว่า บางครั้งเวลาระบายไปนี่ เวลาลงหน้าปกมันจะดูแบบสวยหน่อยเนาะสมาชิกเนาะ โอเคครับสมาชิก มาตามกันเลยครับ ว่าวันที่สิบหกตุลาคมนี้จะมาตัวไหนนะครับ อ่า เห็นบ่เนาะชัดบ่เนาะนี่ท่านสมาชิก ทำไมยูซีโอเค นะ มาเริ่มกันเลยครับ มาเอา หลักหมื่นหนึ่งรอบ หลักพันหนึ่งรอบหลักร้อยหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ หลักสิบหนึ่งรอบหลักหน่วยหนึ่งรอบแล้วก็มันเท่าไหร่มาบวกที่เลขแปดนะครับนะ มาเริ่มกันเลยครับ สิบ แปด บวกสี่บวกหก บวกหกบวกเก้า อืมเท่าไหร่เอ่ย สิบสองสิบแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสิบสาม สามสิบสามใช่ไหม สามสิบสาม โอเคสามสิบสามนะครับ เอาแค่สามมา พอนะ สามมาตัวเดียว ก็ยกแปดลงมา ยกแปดลงมา ดูที่ได้ตัวไหน ยกแปดลงมาก็จะอยู่ที่ อยู่ที่ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด นะครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เอาแค่หนึ่งพอ เอาแค่ตัวหลังนะครับ ถ้ากลับได้หนึ่งนะครับหลักสิบ หลักสิบอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับท่านสมาชิกนะ ไม่งงนะครับท่านสมาชิกอันนี้คือ หลักสิบนะครับตัวนี้ หลักสิบ นี่จะเป็นตัววิ่งชน งงไหมครับท่านสมาชิกไม่งงเนาะ วิ่งชนอยู่ข้างล่างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับหลักแสนสองรอบ แล้วก็หลักร้อยหนึ่งรอบหลักสิบสองรอบนะของรองที่หนึ่งแล้วก็ เลขหน้าสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งเอาเฉพาะหลักสิบหนึ่งรอบนะแล้วก็เลขหน้า พอไปเลขเลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่ง เอาหลักสิบสามรอบ นะ ก็หลักหน่วยหนึ่งรอบแล้วก็เลขหน้า เลขท้ายขอไปเลขท้าย สามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับ เอาเฉพาะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอย่างละรอบนะครับผมได้เท่าไหร่ก็บวกที่สามนะ มาเริ่มกันเลยครับ สี่ บวกสี่ บวกหก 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 บวกศูนย์ บวกเจ็ด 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 บวกแปด บวกเก้า บวกสี่ อ่ะมาดูที่ได้เท่าไหร่ครับ สี่ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบหก สามสาม สี่สิบ สี่เจ็ด สี่เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก หกสิบ หกสิบแปด ได้หกสิบแปดนะครับ หกสิบแปดเอามาแค่แปดพอนะ แค่แปดนะครับ แปดมาบวก สามคงที่นะ บวกสามคงที่นะครับ บวกสามคงที่จะอยู่ที่ แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดนะครับก็ได้หนึ่งเหมือนกันนะ อ่า เท่ากับ ได้ หลักสิบจะได้หนึ่งนะตัววิ่งชนก็ได้หนึ่ง เนี่ยเขียนตรงนี้เลย นะตัวใหญ่ดีกว่า นะ ชัดพอไหม ชนกันแล้วนะ ตัวนี้เราได้หนึ่งชนกันนะ ผมไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะอันนี้ก็ ให้ท่านสมาชิก เลือกเอานะครับว่า ชอบไหมนะครับท่านสมาชิกนะ นี่ก็เขียนรอผลไว้ รอผล สิบหก ตุลาคม หกห้านะครับ ก็ให้ท่านสมาชิก ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ หากท่านชอบก็กดตามได้นะครับ ถ้าคิดว่าวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านี้ จะมี หนึ่งไหม ก็ให้ท่านสมาชิก ดู คร่าวๆก่อนนะครับ ท่านคิดว่ามีไหมหนึ่งล่าง ก็ต้อง ติดตามกันครับว่า ความเป็นไปได้น่าจะมาไหม นะ ผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ผมเอาตามสูตรนะครับนะ สูตรนี่มีเข้าไม่หลุดก็ผมก็บอก บอกประมาณ คร่าวๆไว้นะครับนะสูตรมีหลุดมีเข้านะ ผมทำ สูตร และเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านสมาชิก ติดตามกันนะครับนะ ผมก็ว่าได้ ว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หากเข้าก็ดีนะ หากไม่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อท่านสมาชิกเด้อ ผมก็อยากให้เข้าทุกสูตรนั่นแหละแต่ ความเป็นไปได้ก็ให้ท่านสมาชิก พิจารณาดูอีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่ท่านตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ผมก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สมาชิกวิเคราะห์เอานะครับนะ โอเคนะครับผมจะเขียนตรงนี้ให้ท่านสมาชิกดู หนึ่ง ชนกันเลยสองตัวเลยนะ วันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะ ดูดิมันจะมา แต่ถ้าชนกันก็มีสิทธิ์มานะครับสมาชิกนะ ตามที่สังเกตนะครับนะ ตามที่สังเกตมาเนี่ย ชนกันนี่ ถ้ามีชนสองตัวนี่ส่วนมากจะมา จะมาเยอะนะ ท่านสมาชิกเห็นไหมครับ ชัดไหมครับ อ่าโอเคครับ หนึ่ง นี่เลย หลักสิบก็มาหนึ่งตัววิชนก็มาหนึ่งนะ ต้องรอติดตามครับรอผลวันที่สิบหกตุลาคมห้านี้นะครับ โอเคครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับ โอเคครับก็ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับที่รับชม